เข้ามาทางด้านซ้ายมือเราจะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ซึ่งเราเพิ่งปลูกเป็นปีแรก
และก็มี ไอตัวเล็กจอมป่วนประจำบ้านของเรานะคะ นี่ชื่ออะไรคะ
นิชาค่ะ
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
นีโม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมสวนมะนาวกันนะคะ ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
นี่นะคะจอมปลวกประจำบ้านนะคะ ไปเก็บมะนาวนะคะ มาเก็บอันเล็กๆนี่นะคะมะนาวเยอะแยะ
ไหนเกี่ยวไหนลูกมันเล็กอยู่ลูก เอาไปแม่ไป
ไร่เราตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณพ่อ
ตั้งอยู่ที่บ้านกำมันพัฒนา ตำบล โพวงอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษครับผม
เอ้าต้นมะนาวออกลูกเป็นกล้วยค่ะ
อู้มีต้นอะไรด้วยอ่ะ
นี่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 ไงนี่ไงครับลูก มาเลยนะ
นี่คนเก็บมะนาวของเราค่ะ
ได้ไหมครับลูกได้โอ้ ได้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 
คนเก็บมะนาวของเราค่ะเก็บทีนึงหมดทั้งต้นเลย
มา
เขย่าเขย่าเดี๋ยวมันก็หล่นลงมาเอง
ไม่เอามานี่ลูกมานี่
ริมรั้วนี่ ไร่คุณตาอุดมสมบูรณ์มาก
ด้านนี้จะเป็นอีกฝั่งของไร่เรานะคะ
นี่
บลูเบอร์รี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ